ผมยุ่งผมยุ่งเซตตลอดเวลาคนนี้
โอ้เอมมี่อะขับเร็วเกินไป
ผมยุ่งตลอด
ซีหันมามองหน่อย
แอร์
วันนี้ก็บ้ากล้องตลอดเวลา
ขอถ่ายบ้าง
เอมมี่เอมมี่หันมาดิ
กล้องใหม่หรือรถใหม่
เฮ้ยแกดูดีว่านั่นรถตำรวจมันตามรถเราปะวะ
ไม่หรอกมั้งเขาคงมาขับรถเฉยๆละมั้ง
เราว่าเขาเลยเราเฉย
เฮ้ยเขาว่าเราว่า
เอ้ย แต่เขาโบกแล้วนะ
ๆเอาเฮ้ยให้บอกแล้วว่าเอาจริงว่ะ
เสร็จ เอมมี่เสร็จแล้ว
จอด
อะไรวะเมื่อกี้ไม่ได้ฝ่าไฟแดงนะเว้ย
ไม่เป็นไร
ไม่เอมมี่ขับเร็วไงเมื่อกี้เหยียบไป
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆก่อน
เฮ้ยหรือว่าเป็น
อ่ะ
ใช้ความสวยเลย
เพราะมันป้ายแดงอ่ะ
สู้ตาย
เออสวยไว้สวยไว้สวยไว้
สวยไว้ยิ้มไว้พูดเพราะๆ
เดี๋ยวพูดให้เดี๋ยวพูดให้เดี๋ยวพูดให้
พูดเพราะ
สวัสดีค่ะ
ขอ
ๆสวัสดี
พี่
อนุญาตครับ รถสวยดีนะครับ
ค่ะ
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 ขออนุญาตดูรถหน่อยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
นะ
ดูรถทำไมเหรอคะ
ดูรถ
เขาบอกว่ารถสวย
ทำไมต้องดูด้วยล่ะ
เอออะไรของเขาอะ
รถ รถสวยหรือคนสวยคะเอ้ย
เอ้ยทำไมเขาต้องดูรถเราด้วยอ่ะ
คืออะไรวะไม่เข้าใจช่วยมาเคลียร์กันนิดนึง
เฮ้ยเขาโพสต์เอาไว้โพสต์
เอ้ย โพส
เฮ้ยเขาดูจริงๆ
นี่
นี่เขาชอบรถเราอ่ะ
อ่ะ
เมื่อกี้เขาพูดว่ารถสวยใช่ไหม
ดูซิว่าเขาจะพูดว่าอะไร
เอออ่ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
มีอะไรให้ช่วยคะพี่
ใช้ดีไหมครับ
ใช่ดีค่ะ
เออ
ขอบคุณครับในความร่วมมือ
ใจดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ย ทำไมหรอ
อะไรของเขา
เรียกเพื่อจะดูรถนี่นะ
แค่นี้จริงๆเหรอปิดกระจกกันอะไรวะ
เฮ้ย
คืออะไรวะ
ไปละบ๊าย
ไปละ
แต่ดีแล้วที่
คืออะไรวะ
บาย
ไม่โดนจับโอเค
แค่นี้จริงๆเหรอ
เขาบอกว่ารถสวยแล้วก็
แล้ว
คือขอดูรถเนี่ยนะ
ถ้าเขาบอกว่าคนสวยนี่จะดีมากเลยนะ
เอมมี่รถเจ๋ง
เราว่าคนสวย
โอเค
จริงว่ะอย่างเงี้ย
แน่นอน